สวัสดีครับ พบกับผมช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทั้งเก่าและใหม่นะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู กล้วยนะครับผม เป็นกล้วยหอมสายพันธุ์ปทุมนะครับผม กล้วยหอมทองนะครับ พิกัดอยู่บ้านดอนเดือ ตำบลบ้านโคกอำเภอสังคมจังหวัดอุดรธานีนะครับผม พิกัดอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ตอนนี้กล้วยอายุประมาณ6เดือนนะครับผม กล้วยประมาณ6เดือนนะครับผม เร่งน้ำใส่ปุ๋ยนะครับผม ก็จะเห็น ความแตกต่างนะครับผม ของต้นกล้วยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเจริญเติบโตนะครับผม อยู่ในช่วง ใส่ น้ำใส่ปุ๋ย เร่งเพื่อให้ ปีกล้วยได้ออก ก่อนกำหนดนะครับผม เร่งให้ออกอยู่ในช่วงระยะ6เดือนไป นะครับผม เพราะว่ากล้วยอยู่ในช่วงระยะ6เดือนนะครับผม กล้วยหอมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม กล้วย6เดือนนะครับ ครับ แปลงนี้อายุ2เดือนนะครับผม แปลงข้างหน้าสุดก็ เพิ่งได้ปลูก นะครับผม เพิ่งได้ลงหลุมปลูกนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู เข้าไปชม ข้างในสวน ข้างในป่ากล้วยนะครับผม มีต้นเล็กต้นใหญ่นะครับผม นี่ครับ อีกไม่นานก็คงออกปีนะครับผม ไม่ช้าก็เร็วนะครับ นี่ครับผม คลิปนี้คงจะเป็นความรู้ของใครหลายๆคนนะครับผม ที่ท่านผู้ชม ได้เข้ามารับชมนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม มีการใส่ น้ำขี้หมูนะครับผม เป็นน้ำขี้หมูนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับผม ใส่ปุ๋ยเคมีเร่งรากเร่งลำต้นนะครับผม เป็นสูตร 13 13 21 นะครับผม บอกสูตรไปเลยนะครับผม ไม่มีการปิดบังในการ ทำสวนกล้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ใส่สูตร 13 13 21 นี้ ตอนกล้วยอายุ 1 เดือนขึ้นไปเลยนะครับผม 1 เดือนขึ้นไป จนถึง ระยะ 5 เดือนนะครับผม เลยระยะ 5 เดือนขึ้นไป 6 เดือนก็ ใส่ปุ๋ย 8 24 24 นะครับผม สูตร 8 24 24 นะครับผม เฉพาะ ปุ๋ยหมัก สูตรนี้ก็แพงพอสมควรนะครับผม กระสอบละ 2,500 เลยนะครับผม ถ้ามีการลดต้นทุน ก็คงจะดีนะครับผม หา อะไรมาลดต้นทุน ในการทำสวนกล้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอก หรือว่าเป็นน้ำขี้หมูนะครับผม ได้หลายๆอย่างนะครับผม ช่วยในการ ลดต้นทุนได้บ้างนะครับผม เป็นน้ำขี้หมูหรือว่า มี ปุ๋ยจุลินทรีย์ต่างๆนะครับผม ที่จะช่วยให้ต้นกล้วยเราเจริญเติบโตได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกหรือว่า เป็น ขี้หมูขี้ไก่อะไรต่างๆนี่แหละครับผม ที่จะช่วยลดต้นทุนเราได้นะครับ ทางสวน ผมเองก็ ใส่ทั้งน้ำขี้หมูนะครับผม ใส่น้ำขี้หมู ดูด จากฟาร์มเข้ามานะครับผม ไม่มีการซื้อนะครับ เพราะว่า ถาม จากฟาร์ม <coughs> เขาแล้วเขา ไม่แพงนะครับผม เขาไม่แพง ขอดูดมาใส่ต้นกล้วยเราได้นะครับ ถ้ามี สิ่งที่ลดต้นทุนเราได้ก็ เอาประหยัด นะครับผม ประหยัดในเรื่องค่าใช้จ่ายเราได้นะครับ สวนกล้วยผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ถ่าย บรรยากาศสวนกล้วยให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดู ต้นกล้วยที่มัน ออกเครือนะครับผม มีต้นหนึ่งนะครับที่ออกเครือ คงเป็น ความอุดมสมบูรณ์ของ ต้นมันด้วยนะครับ เป็นต้นเตี้ยนะครับผม แต่รากโคนคงไม่ สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับผม แต่ก็มีหมาก มีลูก นี่ครับผม มีลูก ขึ้นมาให้เราชมนะครับ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ถือว่า โอเคเลยนะครับผม กล้วยกำลังเจริญเติบโตนะครับอยู่ในช่วง6เดือนนะครับผม6เดือน7เดือน8เดือน8เดือนก็ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ในการตัดขายสู่ท้องตลาดนะครับผม8เดือน 8เดือนนิดๆนะครับผมเพราะว่า สวนกล้วยผมลืมบอกไปนะครับเป็น กล้วยในช่วงหน้าหนาวหน้าแล้งนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไร ประการใดก็คอมเมนต์พูดคุยเข้ามากันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ